ประหยัด สะดวก รวดเร็ว เสมอภาค และเที่ยงธรรม ท่านกำลังอยู่ในรายการศาลแรงงานกลางวันนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพค่ะ COG Podcast สำหรับวันพุธสัปดาห์นี้นะคะเป็นช่วงเวลาของศาลแรงงานกลาง ซึ่งสำหรับการเปิดศักราชปีพุทธศักราช 2565 นะคะท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานกลางท่านอาจารย์พงษ์รัตน์เครือกลิ่นจะมาเป็นผู้สนทนากับท่านผู้ฟังผ่านทาง COG Podcast ของกองสารนิเทศสำนักงานศาลยุติธรรมนะคะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์พงษ์รัตน์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งเป็นติดต่อกันมาประมาณ 2-3 ปีแล้วโดยเฉพาะค่อนข้างจะเริ่มหนักหน่วงในช่วงต้นปี 2565 เนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้นะคะท่านอาจารย์พงษ์รัตน์เขาว่ากระทบต่อภาคแรงงานอย่างแน่นอนเพราะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยอยากจะให้ท่านอาจารย์พงษ์รัตน์ได้ สื่อสารแนะนำพี่น้องประชาชนให้ได้ทราบว่ามันมีประเด็นสำคัญ อะไรบ้างนะคะที่ในวงการภาคแรงงานไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือลูกจ้างเนี่ยควรจะรู้
ครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยวิกฤตทางด้านแรงงานครั้งนี้ก็ไม่ใช่เป็นครั้งแรก จริงๆมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ถ้าเราจำได้อย่างเช่นในวิกฤตต้มยำกุ้ง
ค่ะ
เพียงแต่ว่าตรงนั้นนะมันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่มีผลกับแรงงาน แต่ในครั้งนี้มันเป็นวิกฤตสาธารณสุขนะที่มีผลต่อแรงงาน แน่นอนครับ พอเวลาที่เกิดวิกฤตพวกนี้ขึ้นมาย่อมมีผลกระทบต่อนายจ้างกับลูกจ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอนายจ้างชักจะไปไม่ไหวเนี่ยลูกจ้างก็จะรับผลกระทบโดยตรง นะครับ เนื่องจากวิกฤตสาธารณสุขครั้งนี้มันเป็นวิกฤตที่ค่อนข้างต่อเนื่องยาวนาน แล้วก็กระทบในภาคส่วนสำคัญก็คือในภาคส่วนของ งานบริการ เช่นพวกท่องเที่ยว นะก็จะเกิดปัญหาเรื่องการใช้สิทธิ์หยุดกิจการชั่วคราว ในระหว่างที่เกิดการแพร่กระจายของโควิด ไม่ว่าจะเกิดโดยคำสั่งของรัฐ นะครับ โดยสบค หรือโดยผู้ว่าราชการจังหวัด โดยใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉินเนี่ยครับ หรือว่าจะ เกิดโดยสถานการณ์ตามความจำเป็นของการประกอบธุรกิจก็ตามเนี่ย ประเด็นใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็จะเป็นเรื่อง หนึ่งก็คือเป็นเรื่องการใช้สิทธิ์หยุดกิจการชั่วคราว นะครับ สองก็คือจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้าง นะฮะ จากที่เคยจ่ายเงินเดือน 100% เนี่ยอาจจะลดลงเหลือ 50% ในระยะแรก พอต่อมาอาจจะกลายเป็นว่าไม่จ่ายเลย เพราะนายจ้างไม่มีรายได้ ก็เลยไม่มีรายจ่ายมาจ่ายให้แก่ลูกจ้าง นะครับ ถ้านายจ้างรายไหนไปไม่ไหว ก็อาจจะต้องปิดกิจการ ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยการปิดกิจการก็ถือเป็นการเลิกจ้าง นายจ้างเองก็ไม่มีตังค์ที่จะจ่าย เงินที่เกิดจากการเลิกจ้าง อันนี้ก็จะไปเป็นคดีที่ลูกจ้างก็จะไปร้องต่อพนักงานตรวจแรงงาน หรืออาจจะมาฟ้องต่อศาลแรงงานโดยตรง อันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม ปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากวิกฤตโควิด-19 ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ สถิติของคดีที่เกิด จากผลกระทบทางโควิดเนี่ยก็คงจะมาที่ศาลค่อนข้างจะเยอะใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
มีการรวบรวมไว้ไหมคะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เรามีเปอร์เซ็นต์จากคดี ที่เกิดจากการ ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดค่าจ้างที่ลูกจ้างอาจจะไม่ยินยอมก็ดีหรือว่าเรื่องของการปิดกิจการหรือโดยเฉพาะอาจจะมีเรื่องของการให้ไปทำงานที่บ้านอะไรพวกนี้ค่ะอาจารย์
ครับ
จะมีคดีเข้ามามากน้อยแค่ไหนคะ
ก็มีคดีเข้ามาคือปัญหาของศาลแรงงานก่อนที่ผมจะ มารับราชการในตำแหน่งเมื่อ1ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ปัญหาก็คือว่ามันมีคดีอยู่กลุ่มหนึ่งที่มีการฟ้อง แล้วพอเกิดภาวะ โควิด-19 เนี่ยมันทำให้ต้องเลื่อนคดีออกไป เพราะว่าไม่สามารถมาพิจารณาคดีซึ่งจะก่อให้เกิดการรวมตัวกันของคนจำนวนมากเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
เป็นคดีจำนวนหนึ่งมันก็เลยมากองอยู่ ประมาณสัก 5,000 กว่าเรื่องในศาลแรงงานกลาง
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับพอวิกฤตโควิด-19 ดีขึ้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยศาลก็เลยเริ่มเข้าสู่ระบบของการมาสืบพยานเพื่อจะทำคดีพวกนี้ให้มันหมดไป
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ใน การที่เราเข้ามาสู่ระบบปกติเนี่ยแล้วพอต้นปี 2565 เนี่ยมันก็มีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาอาจารย์คะ
ครับ
ก็มีแนวโน้มที่เราจะเห็นได้ว่าคน เริ่มมีการ ได้รับผลตรงนี้จากการติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งแน่นอนว่าคดี จะมีการบริหารจัดการต่อไปยังไงคะ
ครับคือ จนถึงวินาทีนี้นะครับเรายัง นัดความที่เรานัดไว้เนี่ยเรายังไม่เลื่อนคดีออกไปอีก
ค่ะ
เพราะเราเห็นว่าถ้าเลื่อนคดีออกไปอีกเนี่ยมันจะได้รับผลกระทบต่อคู่ความค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราจะต้องรักษาสมดุล ระหว่างการป้องกันเรื่องความปลอดภัยในด้านสาธารณสุข กับในเรื่องการบริหารคดีให้คดีมันก็สามารถเดินไปได้คือผมเชื่อว่า ในช่วงนี้การใช้ชีวิตคือ ต้องรักษาสมดุลให้ได้ครับเหมือนเศรษฐกิจก็ต้องเดินไปการดูแลเรื่องการแพร่ระบาดก็ต้องเดินไปฉันใดของศาลก็เหมือนกัน
ค่ะ
ในการทำหน้าที่ในการตัดสินคดีให้แก่ โจทก์จำเลยที่เข้ามาพิพาทกันเนี่ยเราก็ต้องเดินต่อไปแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องใช้ความระมัดระวัง
ค่ะ
ในการที่จะไม่ก่อให้เกิดการแพร่กระจายของไวรัสนี้
ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างเช่นเราก็จะ ให้ คู่ความดำเนินการเกี่ยวกับเรื่อง ความปลอดภัยด้านสาธารณสุขซะก่อนที่จะมาศาล นะครับแล้วก็ ในการพิจารณาคดีเนี่ยเราก็พยายามจะให้คนที่เกี่ยวข้องเท่านั้นที่เข้ามาในคดี นะครับไม่ให้มากเกินไป ในระบบการไกล่เกลี่ยแต่เดิมก่อนโควิดเนี่ยเราก็ใช้วิธีการไกล่เกลี่ย on-site
ค่ะ
ก็คือให้คู่ความเนี่ยมาที่ศาลแล้วก็จะมีท่านผู้ประนีประนอมเนี่ยเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ย นะครับแต่ว่าพอสถานการณ์โควิดมาเนี่ยเราก็ใช้เทคโนโลยีมาช่วยในแง่ของการจัดให้มีการไกล่เกลี่ยออนไลน์ โดยที่นายจ้างก็ดีลูกจ้างก็ดีเนี่ยไม่ต้องมาที่ศาล แล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่เรามีเนี่ยครับในการที่จะ ไกล่เกลี่ย ซึ่งคดีก็สำเร็จไปจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
จนถึงขณะนี้เนี่ยเราก็ยังใช้การไกล่เกลี่ยออนไลน์อยู่ นะครับเพราะว่าเราเห็นว่าประสิทธิภาพของการไกล่เกลี่ย on-site กับไกล่เกลี่ยออนไลน์เนี่ยไม่ต่างกันนัก นะแต่ข้อดีของการไกล่เกลี่ยออนไลน์ก็คือมันทำให้เกิดความปลอดภัย แล้วในหลายๆคดีก็เป็นประโยชน์แก่คู่ความยกตัวอย่างเช่น นายจ้างเองเนี่ยเขาก็อาจจะไม่มีเวลาได้มาศาล การเดินทางก็อาจจะไม่สะดวก นะแต่ถ้า ใช้การไกล่เกลี่ยออนไลน์เนี่ยเขาก็สามารถอยู่ที่ออฟฟิศได้การตัดสินใจก็อาจจะตัดสินใจได้ทันทีเลย นะครับถ้าเจรจากันแล้วจำนวนเงินที่ตกลงจ่ายเงินช่วยเหลือกันเหมาะสมก็สามารถตกลงทำยอมกันได้
ค่ะ
ทีแรกเราคิดว่าต้นปีนี้เราจะใช้วิธีการแบบคู่ขนาน ก็คือใช้ทั้ง on-site ด้วยแล้วก็ออนไลน์ด้วย แต่ปรากฏว่าพอเปิดศักราช 2565 ขึ้นมาเนี่ยไอโอมิครอนเนี่ยมันก็มา มันก็เลยทำให้เราพักแผนของการที่จะไกล่เกลี่ย on-site ไว้ก่อน
ค่ะ
เราก็เลยไกล่เกลี่ยออนไลน์ครับ
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆก่อนครับ
นะคะค่ะซึ่ง การไกล่เกลี่ยเนี่ยก็ทำให้เกิดผลดีในแง่ที่คดีก็ยุติไปด้วยได้โดยรวดเร็วแล้วก็ความบาดหมางนะคะความขัดแย้งมันก็ไม่ขยายวงกว้างแต่ว่าก่อนที่จะมาถึงตรงที่มันได้ข้อสรุปเป็นที่สุดว่าเขาไกล่เกลี่ยกันได้ค่ะอาจารย์คะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต้องใช้มาตรการในการ work from home ก็ดีในการลดค่าจ้างก็ดีหรือแม้กระทั่งถึงการเลิกจ้างเนี่ย คือมันก็ลำบากด้วยกันทั้งคู่นายจ้างก็เดือดร้อนลูกจ้างก็เดือดร้อนแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันเกิดขึ้นก็คือความไม่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะสื่อสารหรือเราจะมีข้อแนะนำอย่างไรดีคะที่จะให้ต่างก็เข้าใจในสถานการณ์นี้ความรู้กฎหมายเนี่ยจะมีส่วนที่จะช่วยทั้งทางฝ่ายนายจ้างลูกจ้างได้แค่ไหนยังไงคะอาจารย์
ครับมีส่วนมากเลยครับเพราะว่า พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเรามักจะละเลยในแง่ของ การไม่ไปหยิบกฎหมายมาดูแต่อาศัยประสบการณ์และความเข้าใจส่วนบุคคล มันก็ทำให้เกิดการคลาดเคลื่อนได้ ผมยกตัวอย่างที่ในทางปฏิบัติที่ทำแล้วเกิดปัญหานะครับเช่น นายจ้างเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจอันมีผลมาจากการแพร่ระบาดเนี่ย ในช่วงที่รัฐมีคำสั่งให้ปิดกิจการ นะฮะเพราะว่าจะก่อให้เกิดการแพร่ระบาด ในช่วงหยุดกิจการนี้ นะครับนายจ้างโดยธรรมชาติก็จะไม่จ่ายเงินให้แก่ลูกจ้างซึ่งก็เป็นไปได้ในบางสถานการณ์นะครับถ้าเช่นว่าถ้ารัฐสั่งปิดเนี่ยเราถือว่าเป็นการหยุดกิจการชั่วคราวเพราะเหตุสุดวิสัย อย่างเนี้ยพอเหตุสุดวิสัยเนี่ยมันก็ไม่ต้องมีหนี้ต้องปฏิบัติการกันก็คือหมายว่านายจ้างก็ไม่ต้องมอบงานให้ลูกจ้างทำ นะลูกจ้างเองก็ไม่ต้องทำงานแล้วก็ไม่ได้รับค่าจ้าง ทางรัฐก็ไปดูแลในแง่ของกฎหมายประกันสังคม ให้ลูกจ้างที่เป็นผู้ประกันตนแล้วส่งเงินครบตามเงื่อนไขเนี่ยเขาก็จะรับประโยชน์ทดแทนการว่างงานจากประกันสังคม นะในช่วงแรกก็ร้อยละ 62ไม่เกิน90วันพอช่วงหลังก็ปรับลดมาเป็นร้อยละ50นะไม่เกิน90วัน
ค่ะ
ในกรณีนี้ก็คือกรณีของการหยุดกิจการชั่วคราวเพราะเหตุสุดวิสัยตามคำสั่งรัฐ
นั่นยังไม่มีการเลิกจ้าง
ยังไม่มีการเลิกจ้าง
นะคะค่ะ
คราวนี้ปัญหาต่อมาก็คือว่า พอรัฐผ่อนคลายจะมีบางช่วงถ้าดูจากไทม์ไลน์ที่ผ่านมานะครับรัฐ
ค่ะ
ก็จะผ่อนคลาย พอผ่อนคลายเนี่ย นายจ้างเองก็ยังเปิดไม่ไหว เพราะว่าเปิดไปก็ขาดทุนมีคนมาใช้บริการน้อยไอ้รายรับกับรายจ่ายไม่สมดุลกัน ก็เลยยังหยุดกิจการชั่วคราวอยู่ อีตรงนี้ครับส่วนใหญ่นายจ้างก็ยังไม่มีตังค์ไม่มีรายได้ก็มักจะไม่จ่ายเงินให้แก่ลูกจ้าง
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เคยมีคดีกันขึ้นสู่ศาลแล้วแล้วก็ ศาลในชั้นศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษเนี่ยก็วางหลักแล้วว่า ถ้าเป็นกรณีหยุดกิจการแบบลักษณะแบบนี้ คือสามารถเปิดได้แต่เปิดแล้วขาดทุนเนี่ยไม่ใช่เหตุสุดวิสัย งั้นนายจ้างยังมีหน้าที่ต้องจ่ายเงินไม่น้อยกว่า75%ให้แก่ลูกจ้างด้วย นะซึ่งส่วนใหญ่นายจ้างก็ไม่ได้จ่าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าก็ไม่มีความสามารถในการจ่ายอย่างนี้เป็นต้น
แล้วอะไรเกิดขึ้นต่อไปคะพอไม่มีเงินที่จะจ่ายให้
ก็ต้องอยู่ที่ลูกจ้างบางครั้งนายจ้างเองเนี่ยก็ไปแนะนำผิดๆ
ค่ะ
เช่นว่าแนะนำว่าออกหนังสือเป็นการเลิกจ้างไปเพื่อจะไปรับเงินจากกองทุนของประกันสังคม ทั้งๆที่ยังไม่มีการเลิกจ้าง นายจ้างบางรายก็จะบอกว่าเลิกจ้างแต่ไม่จ่ายค่าชดเชยนะ จะออกเพียงหนังสือเลิกจ้างให้ แล้วคุณก็เอาหนังสือเลิกจ้างเนี่ยไปแสดงต่อสำนักงานประกันสังคมเพื่อรับประโยชน์ ว่างงานจากการถูกเลิกจ้างโดยไม่มีความผิด
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอย่างนี้เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าถ้ายังไม่ได้เลิกจ้างแล้วไปแสดงเจตนาแบบนี้มันมีลักษณะเป็นการแสดงเจตนาลวง
ค่ะแต่นั่นหมายถึงว่าถ้าคดีมาสู่ศาลเนี่ยก็จะต้องพิสูจน์กันให้ได้นะคะว่ามันเกิดจาก
นะครับก็ ถู
การเตรียมกันน่ะเป็นลักษณะของเจตนาลวงแต่คดีที่เข้ามาส่วนหนึ่งเนี่ย
กครับ
ลูกจ้างก็จะถือหนังสือเลิกจ้างของนายจ้างตรงนี้เป็นการเลิกจ้างเพื่อที่จะขอรับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าชดเชยสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าหรือไปจนกระทั่งถึงเรื่องค่าเสียหายอันเกิดจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ซึ่งสำหรับ รายการ ศาลแรงงานกลางวันนี้ของ COG Podcast วันนี้เราหมดเวลาแล้วนะคะอาจารย์เราจะยกยอดไปคุยกันในตอนหน้าต่อจากนี้ไปว่าไอเหตุการณ์ที่เราคุยกันมาตอนท้ายเนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยผลที่ตามมาเนี่ยทั้งนายจ้างลูกจ้างเนี่ยจะปฏิบัติอย่างไรถึงจะได้รับสิทธิประโยชน์ อันควรแล้วก็ไม่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบแล้วก็เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะวันนี้ดิฉันเมธินีทิพย์มนเทียนกับท่านอาจารย์พงษ์รัตน์เครือกลิ่นท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานกลางลาไปก่อนนะคะเราจะพบกันใหม่ในคราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านสามารถรับฟัง COJ Podcast ทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube COJ Channel Apple Podcast SoundCloud Spotify และเว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป